สวัสดีครับผมมิสเตอร์โน้ต channel นะฮะเดี๋ยวคลิปนี้อัปเดตให้ดูว่า รถไฟฟ้าสถานีรามคำแหงเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่กี่ปีเนี่ยมันจะเดินทางสะดวกง่ายกว่าเดิม ตอนนี้ข้างหน้ามหาลัยเนี่ยเขากำลังสร้างรถไฟฟ้าอยู่ เดี๋ยวตรงนี้เขาจะทำเป็นสวนหย่อมที่อยู่หน้ามหาลัยเนี่ย ก็คือลงจากรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็เข้ามหาลัยตรงนี้เลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปอัปเดตให้ดูนะ แล้วก็ เส้นทางรถไฟฟ้าย่านถนนรามคำแหงเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่กี่ปีเนี่ยเดี๋ยวจะเสร็จแล้วเขาบอกว่ามันจะเสร็จประมาณสักปี หกหก ตอนนี้ที่ผมถ่ายเนี่ยมันเป็นปี หกสาม อีกประมาณสามปีนะน่าจะเสร็จแต่ว่าหน้ามหาลัยเนี่ยตรงนี้มันก็จะมีพวกสวนหย่อมด้วยเนี่ยสวนหย่อมประมาณนี้ เขาขึ้นป้ายไว้ว่ามันจะเป็นประมาณนี้แต่ไม่รู้ว่าพอเสร็จแล้วปีหกหกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวต้องรอติดตามอีกทีนึงครับแต่ผมไม่ได้เรียนรามนะแต่ว่าพักอยู่ย่านรามอะเดี๋ยวพาไปดูสถานีรถไฟฟ้าอยู่ที่ถนนรามคำแหงมันจะมีสามจุดเมื่อกี้เป็นสถานีรามคำแหงนะ รถไฟฟ้ามันจะวิ่งมาจากนู่นเลยเส้นรัชดาเลย ศูนย์วัฒนธรรมมาถึงหน้ารามคำแหงแล้วก็เข้ามหาลัยเลยถ้าเกิดว่าใครมาทงมาเที่ยวมาเรียนรามนะข้างหน้านี้มันจะเป็นไอ้นี่ สถานีเรียกว่ากกทราชมังอ่ะอ่าพอลงสถานีแล้วก็เดินเข้าไปได้เลยเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆพาไปดู ตรงนี้ก็ป้ายรถเมล์ฝั่งมหาลัยรามคำแหง เวลาคนขึ้นมาลงป้ายมหาลัยรามหน้ามหาลัยก็จะอยู่ฝั่งตรงนี้ฮะแต่ว่าฝั่งที่ผมอยู่เนี่ย ฝั่งตรงข้ามกับมหาลัยก็จะมีป้ายรถเมล์เหมือนกัน ถึงแล้วอันนี้หน้าการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกทหรือจะเรียกว่าราชมังสนามกีฬาราชมังเวลามีแมตช์ทีมชาติไทยแข่งกันตรงนี้น่าจะเป็นสถานีรถไฟฟ้าที่มาลงหน้าราชมังนี่แหละได้อยู่ฝั่งนี้ ถ้าเกิดว่าสร้างเสร็จในช่วงของปีสองห้าหกหกอ่ะอีกสามปีตอนนี้ที่ผมถ่ายปีหกสามนะขึ้นจากรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็เข้าสนามได้เลยสนามกีฬาราชมังก็จะอยู่ตรงนู้นลงแล้วก็เดินเดินเข้าไปเลยเดินมาเข้าหน้าตลาดแล้ว ข้างในนี้มันก็จะเป็นตลาดแต่เดี๋ยวผมพามาเดินมาดูจุดนี้ก่อนมันจะมีจุดที่แบบให้คนซื้ออาหารนั่งกินตรงนี้ได้นะจะเป็นจุดแบบพัก เวลาคนเขาซื้ออาหารข้างในตลาดฝั่งนู้นแล้วก็จะมานั่งกินชิลตรงนี้เนี่ย เยอะอันนี้คือเป็นจุดที่แบบนั่งในสลาก็คือนั่งปูกับพื้นเลยเหมือนแบบนั่งดูลิเกดูคอนเสิร์ตอะไรประมาณนี้ฝั่งนู้นก็จะเป็นพื้นที่ของสนามกีฬาราชมังตรงนั้นน่ะก็จะมีคนพาหมาพาแมวมาวิ่งเล่นเดินเล่นเต็มมาช่วงวันเสาร์ที่จะเป็นสนามหญ้าใหญ่ๆนะตรงนี้มันจะชิลหน่อยฮะก็จะมีคนนั่งซื้ออะไรมากินเต็มเลย เดี๋ยวพาไปดูในตลาดนิดนึงเดี๋ยวถ้ารถไฟฟ้าใต้ดินสร้างเสร็จในปีสองห้าหกหกอีกสามปีนะ มันจะสะดวกขึ้นกว่าเดิมฮะ
สอบถามได้นะครับ
มันก็จะมีทั้งเสื้อผ้ามือหนึ่งแล้วก็มือสองอ่ะที่นี่ อันนี้จะเป็นทางเข้าแรกๆนะด้านด้านหน้าจะเป็นโซนเสื้อผ้าที่นี่มันจะมีสองโซนมีโซนของกินกับโซนเสื้อผ้าฮะ ตรงนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้าโซนใหญ่จะเป็นมือหนึ่ง ตอนนี้มันจะเริ่มเข้ากลางเดือนแล้วคนยังไม่ค่อยเยอะ
สวัสดีครับร้านลุงโอ๊คครับสวัสดีครั
คนยังไม่ค่อยเยอะให้ฝากร้านพี่อ่ะ
บ ร้านลุงโอ๊คอยู่ด้านนี้นะครับเป็นแบรนด์ผู้ชายนะครับราคาหลักร้อยมีเพจด้วยนะครับลุงโอ๊คแบรนด์เนมมือสองขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
มีเพจมีอะไรบอกได้เลย เคยฮะเมื่อกี้ให้พี่เขาฝากร้านฟรี เดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศต่อวันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะเพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่สิ้นเดือนกับต้นเดือนตอนนี้มันจะเริ่มเข้ากลางเดือนแล้ว ถ้าเป็นช่วงสิ้นเดือนกับต้นเดือนใหม่ๆเนี่ยคนจะเยอะหน่อยตรงนี้มันจะเป็นโซนเสื้อผ้านะแต่ว่าถ้าเป็นโซนของกินมันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวพาเดินดูโซนตรงนี้ก่อน ผมว่าเนี่ยตอนนี้สถานีรถใต้ดินเนี่ยมันยังไม่เสร็จ มันจะมีสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินที่จะมาลงที่เนี่ยฮะ การกีฬาแห่งประเทศของประเทศไทยจะอยู่ฝั่งด้านหลังตรงนู้น ที่ผมถ่ายดูตอนแรกนะ แต่ถ้าเกิดว่า ใครที่อยู่ย่านอื่นเนี่ย คือถ้าไม่มีแมตช์แข่งขันฟุตบอลเนี่ยก็มาเดินเล่นที่สนามกีฬาราชมังได้มันก็จะมีตลาดนัดทุกวันยกเว้นแค่วันพุธที่ไม่มีตลาดนัด แต่นอกจากตลาดนัดมันก็มีจุดให้ถ่ายรูปเล่น อะไรเยอะพอสมควรเหมือนกันนะ จะมีสินค้าแบบรองเท้ามือสองเนี่ยมือสองมีทั้งมือหนึ่งมือสอง
ก่อนได้ครับผม
มือหนึ่งมือสองปนกันเลยใช่ไหมพี่
เป็นงานมือสองเลยครับ
มีเพจไหม มีขายบนเพจได้ไหม ให้ฝากฟรี <laughs> ให้ฝากร้านฟรี
ครับผม
ชื่อเพจว่าอะไรบอกเลยพี่
ไม่มีไม่มีเพจอะพี่ส่วนมากมันจะขายอยู่หน้าร้านนี่ตลอดเลยครับ
อ๋อขายที่นี่ปะ
ครับผม
อ๋อไม่มีเพจจะให้ฝากฟรีบนช่องอดเลย <laughs> เดี๋ยวไปไปหาร้านฝากร้านฟรีใหม่ อ่าเดี๋ยวพาไปเดินดู บรรยากาศต่อฮะเดี๋ยวจะให้พ่อค้าแม่ค้าฝากร้านฟรีบนหน้าช่องเลยนะถ้าเกิดว่าใครมีขายบนเพจบนไลน์ด้วยก็ฝากฟรีไม่คิดตังค์นะตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดูดูบรรยากาศถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ต้องเป็นสิ้นเดือนด้วยคนเยอะๆตอนนี้มันยังเป็นโซนเสื้อผ้าอยู่มันก็จะมีจิปาถะ ตรงโซนนี้จะเป็นมือหนึ่ง แต่ถ้าเป็นพวกสินค้าเสื้อผ้ามือสองรองเท้ามือสองจะอยู่ข้างในตรงนู้นเดี๋ยวพาเข้าไปดูจะเดินไปเรื่อยๆนะนี่ เสื้อผ้าไม่รู้มือหนึ่งมือสองเซลล์ฮะตัวละร้อยอะไรที่มันเป็นป้ายเซลล์เนี่ยคนจะลุมเต็มเลยอันนี้เป็นกางเกงใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายฮะ นี่ตัวละร้อย ใส่ไม่ได้มาเปลี่ยนได้ครับผม เปลี่ยนเสื้อผ้านะไม่ให้เปลี่ยนแม่ค้านะครับผม <laughs> เนี่ย ก็จะมีทั้งเสื้อผ้าผู้หญิงผู้ชายที่เป็นมือหนึ่งมือสองนี่นี่ครับผมมือสองแบม ตัวละร้อยอ่ะ ถ้ารถไฟฟ้าสร้างเสร็จแล้วเนี่ยคนที่อยู่ย่านอื่นเนี่ย นั่งจากย่านรัชดาเนี่ยมาลงที่สถานีกกท ก็น่าจะมาเดินเล่นได้แต่ว่ามันอีกตั้งสามปีนะปีนี้ปีหกสามครับรถไฟฟ้าจะสร้างเสร็จในปีหกหก สถานีของการกีฬาแห่งประเทศไทยก็จะคือจะอยู่ฝั่งนู้นเลยก็เดินลงแล้วก็ขึ้น มาเดินเล่นแถวนี้ได้ นี่ร้านบางขายรองเท้ามือสองมีทั้งรองเท้ากีฬารองเท้าใส่เดินเที่ยวเดินเล่นผมเคยมาซื้อร้านบางเนี่ยพอสมควรบ้างแต่ให้ฝากร้านฟรีหน่อยขายร้านบนเพจด้วยเปล่า ให้ฝากร้านฟรีบนหน้าช่อง YouTube ชื่อเพจอะไรเผื่อคนยังไม่รู้จักแล้วรถไฟฟ้าสร้างเสร็จแล้วเขาจะมา สถานีรถไฟฟ้ามันจะอยู่ตรงเนี้ย ชื่อเพจว่าอะไรให้ฝากฟรี
อยู่ในไอ้เฟซบุ๊กอะฮะ
อ่าบน Facebook
อ่าชื่อ
เดี๋ยวนะฮะหันหันหัวไมค์ไป
พิมพ์ พิมพ์ภาษาไทยไปเลยฮะ มอม้าสระอาหอหีบสระอะมอม้าสระอะแล้วก็ ซออูซูกออีกีครับ
ก็คือจะเจอชื่อร้านเลยใช่ไหม
เจอชื่อร้านเลยครับ
แต่เจอสินค้าบาง
ครับผม
เดินเที่ยวเดินเล่นนะเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นมือสองนะเป็นของเกรดหน่อย แล้วแต่นะว่าสภาพ
เลิกกิจการมาย้ายมาอยู่นี่หมด
เออบางเขาย้ายมาอยู่นี่หมดเมื่อก่อนอยู่ที่จตุจักรตอนนี้มาอยู่ที่รามคำแหงเนี่ยสองดูสภาพ ราคาก็ไม่ได้แพงนะ สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยยันหลักพันก็มีแล้วแต่แล้วแต่สภาพแล้วแต่รุ่นนะ เดี๋ยวแวะไปดูร้านอื่นกันมา <laughs> มามาเดี๋ยวพาไปเดินดูต่อฮะ มาแล้วมาแล้ว พี่ขายบนเพจได้ไหม
อะไรนะครับ
ขายขายของบนเพจได้ไหม
ไม่ไม่ได้ขายครับ
ขายหน้าร้านอย่างเดียว
ใช่ครับ
จะให้ฝากหน้าร้านฟรี เดี๋ยวพี่เขาคนหนึ่งที่ไม่ได้ขายของบนเพจมันจะให้ฝากหน้าร้านฟรีบนช่องในอดเลย <laughs> เดี๋ยวพาไปเดินดูต่อนะ แต่ว่าให้เขาฝากร้านต่อไม่รู้ว่าจะมีใครขายของบนเพจหรือเปล่าผมจะให้ฝากร้านฟรีนี่ ไม่เก็บตังค์ด้วย <laughs> ไปดูว่าเสื้อผ้าผู้หญิงมีเยอะนะ นี่ฮะร้านเสื้อผ้าผู้หญิงมีเยอะ ก็จะมีหลากหลายสไตล์ เดี๋ยวพาไปเดินดู นี่น้องตัวเล็ก นี่ นี่ฮะราคาก็ไม่ได้แพงมากนี่พี่ขายของบนเพจได้ไหม หรือว่าหน้าร้านอย่างเดียว
หน้าร้านอย่างเดียว
โอ้เสียดายจะให้ฝากร้านฟรี
ถ้าถ้าเพจ ฝากฝากส่งได้ค่ะส่งเคอรี่ได้
<laughs> ส่งเคอรี่ แล้วอ๋อคือเขาไม่เห็นคนเขาไม่เห็นสินค้าอะไรเขาก็ไม่รู้จะให้ยังไง อ่าไม่เป็นไรพี่
ต้องดูหน้าร้านแล้วก็สั่งค่ะ
<laughs> พี่เขาไม่ได้ขายบนเพจอะไม่งั้นก็ให้ฝากฟรี
ครับ
นี่ขายกล่อง มาใหม่ใช่ไหมพี่เพราะไม่เคยเห็นร้านนี้
ใช่พี่เพิ่งมาพี่น้องใหม่
เอ้ร้านนี้มาใหม่ขายบนเพจได้ไหม
เพจก็มีครับ
เดี๋ยวจะให้ฝากร้านฟรีร้านนี้มีเพจด้วยครับผม ให้ฝากฟรีไม่เก็บตังค์นะร้านนี้แกขายเป็นพวกกล่องรองเท้าสำหรับใครที่เป็นคนรักษารองเท้าหรือว่าซื้อรองเท้ามาแพงๆเนี่ยมันจะต้องมีกล่องแบบเนี้ยถ้าใครเคยดูรายการต่างๆนะเนี่ยมันจะเป็นกล่องที่เก็บความร้อนความชื้นอะไรในนี้ดีทำให้รองเท้ามันไม่พังง่ายฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการซื้อเนี่ยกล่องหนึ่งมันก็ไม่แพงอยู่ย่านรามคำแหงเนี่ยเดี๋ยวลองเข้าไปดูบนเพจพี่เขาได้เพจบอกได้เลยพี่
ค่ะ ชื่อเพจ One Bed In นะคะ เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
สะกดได้พี่
อ่า W A N B E T I N ค่ะ
ใช่ป่ะสามกล่องเท่าไหร่
ฮะ สามกล่องร้อยสิบห้าบาทค่ะ
น่า one made in ใช่ไหมเนี่ยฮะมันมาใหม่ของกินมันก็จะหลากหลายแล้วกันผมจะไม่ได้ถ่ายเจาะจงของกินร้านใดร้านหนึ่งผมจะถ่ายเป็นรวมๆให้ดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวอนาคตนะตอนนี้ปีสองห้าหกสามอีกสามปีก็จะเป็นสองห้าหกหกสถานีรถไฟฟ้าสร้างเสร็จคนที่อยู่ย่านอื่นเนี่ยจะน่าจะมาเดินเล่นย่านรามเยอะพอสมควร นอกจากที่จะมาดูการแข่งขันฟุตบอลแล้วเนี่ย มันก็จะมีตลาดนัดให้มาเดินเล่นหรือถ้าไม่มาเดินตลาดนัดก็จะมีจุดถ่ายรูปที่อยู่ข้างในสนามกีฬาราชมังเยอะพอสมควรนะ นี่ burn ไฟ burn ไฟ
แล้วหนึ่งนะครับ
เนี่ยครับผม ปกติใครไม่ค่อยเห็น burn เนี่ยก็ดู burn ไฟแบบนี้ใช้ไฟแก๊สนี่ยังไง ซูชิครับผมอันนี้น่าจะชิ้นละเท่าไหร่สิบสิบห้าใช่ไหม
สิบบาทครับ
อ๋อชิ้นละสิบบาทนู่นชิ้นละสิบบาท
โคขุนร้านนี้นะครับพี่โคขุนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดู
นี่โคขุนนะครับ
ดูพี่เขา burn นี่ฮะ
สามจานมีจัดเรียงลองคิวให้นะ
นี่คือเบื้องหลังของก่อนที่จะออกไปขายนี่พี่เอาครับ โอ้เหงื่อแตกเต็มเลยพี่
นะครับ
<laughs> ร้อนร้อน เห็นลูกค้ารอเต็ม เนี่ยลูกค้ารอเต็มเลยนู่นข้างหลังก็มี <laughs> เขาอยากจะปีนเข้ามาแล้วเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะครับพี่นะ
<laughs> เนี่ย
ล้างคิวให้นะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ
ดูเขา burn ฮะ ก็จะมีหลากหลายหน้าหลากหลายเมนูนะตรงนู้น นี่
น้องคิวเอาแซลมอนให้หน่อยครับ
ลืมบอกไปฮะจุดถ่ายรูปที่แบบ ที่สวยๆเวลาใครมาจะต้องไม่พลาดที่จะต้องมาถ่ายรูปตลาดนัดของรามคำแหงให้ได้เนี่ยคือมันจะต้องขึ้นสะพานลอยเนี่ยตรงทางสะพานลอยที่จะเป็นฝั่ง เอฟ บี ที ถ้าเกิดว่าคนอยู่ย่านอื่นเนี่ยอาจจะไม่รู้นะคนที่รู้คือเป็นคนที่อยู่ย่านรามคำแหงก็จะรู้ขึ้นสะพานลอยมาเนี่ยแล้วก็มันจะมีจุดถ่ายรูปหลักๆเวลาถ่ายลงไปก็คือจะเห็นหลังคาตลาดในช่วงคืนเห็นแสงไฟประมาณนี้ คนที่ถ่ายรูปเนี่ยเขาจะชอบ จะชอบกันประมาณนี้ เนี่ย จะเป็นจุดประมาณนี้จุดถ่ายรูปนี้ ถ้าใครอยู่ย่านอื่นแล้วมาเที่ยวย่านรามคำแหงเนี่ยมาเที่ยวตลาดนัด ก็ไม่พลาดที่จะต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ให้ได้นะก็ถือว่าสวยอยู่ จะเห็นหลังคาตลาด แล้วก็ตึก เอฟ บี ที ก็จะอยู่นี่อันนี้คือตึก เอฟ บี ที ลงสะพานไปก็จะเป็นซอยท่าเรือเข้าไปเป็นท่าเรือคลองแสนแสบของรามหกสิบห้าจะอยู่ตรงนั้นนะ อันนี้ก็สนามกีฬาราชมังอยู่ตรงนู้นสนามซ้อมก็จะอยู่ฝั่งนี้นี่เนี่ยเขากำลังวิ่งซ้อมอยู่แต่ว่า อาจจะมีหลังคา อันนี้บังอยู่เป็น เขาเรียกว่าเปตองทีมชาติไทยอยู่ตรงนี้ เปตองส่วนสนามซ้อมสนามจริงก็อยู่ตรงนี้ของทีมชาติไทยอันนี้ก็จะเป็นสนามซ้อมอาจจะมองไม่เห็น เนี่ยนี่คือจุดถ่ายรูปนะถ้าเกิดว่าใครมา